อ่ะสวัสดีครับอยู่กับริวเบาๆครับ ขี่ขั้นใดห่างขั้นนั้นครับพี่น้องผม วันนี้มาขั้นนี้ครับ เอาขั้นนี้มากันฉลองด้วยน็อตครับผม ปลายางครับตอนนี้ปลายางอยู่สายหาครับ อยู่ที่ สายห้านะครับ ปั๊ม ซัดโก้ ขี่กันได้กับห่างขนาดรถไอ หกแปดครับ เอส สามร้อยเจ้าปัญหาของเขากับพ่อปัญหาแล้วครับมาเท่าทาง ศูนย์ฮิโนโทรมาแจ้งแล้วนะครับ แม่งสาบเข่ากล้อง อี ซี ยู ครับพี่น้องโอ้โหงานเข่าเลยครับบัดนี้ มาเบิ่งคนเปลี่ยนยางครับบัดนี้ อ๋อปะปะบ่แม่นเปลี่ยน เครื่องงัดยางนะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดคือจังเฮ็ดง่ายดอกครับ ประเทศเองโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยจักแม่นหยัง นี่ครับน็อต เหยียบมาเลยครับ เรียบร้อยครับ โอเค เหยียบยังไง เสียครับบัดนี้ อืม จริงๆแล้ว บ่น่าสิทะลุนะครับแต่ก็ทะลุ เอาเขียวๆเลย ขี่คันใดก็หัวครับคันนี้ก็ปลายเปลี่ยนยางมา กำลังเปลี่ยนมาเลยครับแต่กับหมานแต่ตะปูรอบแรกระเบิดก่อน ระเบิดก่อนเลยครับคันนี้ คุณชลินเอาไประเบิด ว่าสิบ่ปาแล้วเห็นเวลามันเหลือนะครับ เลย จัดการให้มันเรียบร้อยซะเพราะว่า กว่าหกแปดสิออกเอ่อกว่าสามร้อยสิออกได้นะครับ น่าจะเบิดหลายบาท หลักหมื่นขึ้นละครับท่านโอ้ย แย่อยู่ครับ เอา เดี๋ยวไปติดตาม เอส สามร้อยต่อครับ ริว เบาๆครับลาไปก่อนสวัสดีครับ